เล่าเรื่องภูมิใจเสนอ นิทานชาดกเรื่องคนมีศิลปะ สาลิตตกชาดก ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมภีร์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอำมาตย์อยู่ในเมืองพาราณสี ในเมืองพาราณสีก็มีพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากคนหนึ่ง อยู่ประจำราชสำนัก ซึ่งจะเขาได้พูดแล้วคนอื่นก็จะไม่มีโอกาสได้พูดเลย สร้างความรำคาญให้แก่ผู้คนในราชสำนักเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งพระราชาเอง พระองค์จึงอยาก คิดที่จะหาวิธีสกัดคำพูดของปุโรหิตนั้น ให้พูดน้อยลง วันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปพระอุทยานด้วยพระราชรถ ถึงต้นไทรทอดพระเนตรเห็นพวกเด็กกลุ่มหนึ่ง กำลังยืนมุงดูชายง่อยเปลี้ยผู้หนึ่ง ดีดก้อนกรวดใส่ใบไม้เป็นรู แล้วเกิดเป็นรูปสัตว์ต่างๆอยู่ จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรดู และทรงคิดวิธีที่จะสกัดคำพูดของปุโรหิต โดยรับสั่งให้ชายง่อยเปลี้ยเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ในราชสำนักของเรา มีพราหมณ์ปุโรหิตพูดมากอยู่คนหนึ่ง ก็อยากให้เจ้า ทำให้เขาหยุดพูดโดยการดีดขี้แพะ เข้าปากพราหมณ์ปุโรหิตเวลาที่เขาอ้าปากพูดได้ไหม ชายง่อยเปลี้ยก็กราบทูลว่า
ถ้าได้ขี้แพะถังหนึ่ง อาจทำให้เขาหยุดพูดได้พระเจ้าค่ะ
จึงรับสั่ง ให้นำชายง่อยเปลี้ยเข้าวังด้วย แล้วให้เขานั่งภายในม่านเจาะรูตรงข้ามกับที่นั่งของพราหมณ์ปุโรหิตผู้พูดมากตนนั้น พร้อมให้วางขี้แพะแห้งไว้ใกล้ๆชายง่อยเปลี้ยนั้น พอได้เวลาพราหมณ์ปุโรหิตเข้าเฝ้า เขาก็เริ่มกราบทูลพูดโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้พูดเลย เมื่อเขาอ้าปากพูดคำไหน บุรุษง่อยเปลี้ยก็ดีดขี้แพะที่ทำเป็นก้อนเล็กๆผ่านม่านเข้าปากเขาทุกคำพูด พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้กลืนกินขี้แพะโดยไม่รู้ตัว พระราชาทรงทราบว่าขี้แพะหมดแล้ว จึงตรัสว่า ท่านพราหมณ์ปุโรหิต ท่านกลืนกินขี้แพะไปตั้งถังหนึ่งแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือ ท่านจงไปถ่ายท้องก่อนที่จะตายเสียเถิด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พราหมณ์ปุโรหิตปิดปากสนิทแม้ใครจะพูดด้วยก็ไม่ค่อยจะพูดด้วย พระราชาทรงสบายพระทัยแล้วรับสั่งให้พระราชทานบ้านสี่หลัง อยู่ในทิศทั้งสี่ทิศ พร้อมทรัพย์สินแก่ชายง่อยเปลี้ยนั้น ฝ่ายอำมาตย์ได้เข้าเฝ้าพระราชาก็กราบทูลว่า ธรรมดาศิลปะในโลก บัณฑิตทั้งหลายพึงเรียน แม้เพียงดีดก้อนกรวด ก็ยังช่วยให้ชายง่อยได้สมบัตินี้ ขึ้นชื่อว่าศิลปะ แม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็สามารถให้สำเร็จประโยชน์ได้โดยแท้ ดังที่ชายง่อยเปลี้ยผู้นี้ ซึ่งได้บ้านสี่หลังจากการดีดขี้แพะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศิลปะถ้าทำอย่างเชี่ยวชาญ ก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นได้